สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงให้กับชาวราศีเมษในช่วงปากหลังของเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ การทำนายดวงในครั้งนี้จะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่เกิดราศีเมษก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับชาวราศีเมษนั้นผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีเมษครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นหากว่าชาวราศีเมษนะครับผมในช่วงที่ผ่านมาได้มีการติดตามเรื่องเกี่ยวกับการโยกย้ายของดวงดาวสำคัญสำคัญในทางโหราศาสตร์ไทยแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาดาวพระราหูได้ย้ายเข้าสู่ราศีเมษแล้วก็ราศีตุลนั่นเองนะครับก็เลยอาจจะทำให้ชาวราศีเมษนั้นค่อนข้างที่จะวิตกกังวลตกใจว่าเมื่อดาวพระราหูได้ย้ายเข้ามาสู่ราศีเมษแล้วนั้นจะเกิดเรื่องร้ายหรือเปล่านะครับอันที่จริงแล้วไม่ได้เกิดเรื่องร้ายนะครับผมทางตรงกันข้ามจะกลายเป็นผลดีมากกว่านั่นเองเพราะว่าเมื่อดาวพระราหูย้ายเข้ามาทับราศีเมษนั้นจะอยู่ที่ตรงนี้ประมาณปีครึ่งหรือว่า สิบแปด เดือนนั่นเองนะครับแล้วก็การโยกย้ายของดาวพระราหูในครั้งนี้ที่เข้ามาสู่ราศีเมษแล้วก็ราศีตุลนั้นจะเป็นเทวีโชคด้วยนะครับดังนั้นแทนที่จะเป็นเรื่องร้ายแต่จะกลับกลายเป็นเรื่องดีมากๆต่อชาวราศีเมษแล้วก็ชาวราศีตุลนั่นเองนะครับ แต่ถ้าจะบอกว่าการโยกย้ายของดาวพระราหูที่เข้ามาสู่ราศีเมษแล้วก็ราศีตุลในครั้งนี้ดีเสียทุกอย่างเลยก็คงจะไม่ใช่นะครับผมสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฮะก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพนั่นเองดังนั้นชาวราศีเมษหรือว่าจะเป็นชาวราศีตุลก็ตามแต่นะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังต่อไปนี้ก็คือเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการทานอาหารที่จะทานเข้าไปไม่ใช่ว่าจะเน้นที่อร่อยเท่านั้นจะต้องเน้นทางด้านของคุณค่าทางอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอ การทำใจไม่ให้เครียดจนเกินไปไม่ให้ใจร้อนวู่วามจนเกินไปอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมมีเวลาก็ควรที่จะพักผ่อนจิตใจบ้างนะฮะและที่สำคัญก็คือการออกกำลังกายสม่ำเสมอนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นผลดีต่อท่านอย่างแน่นอนสำหรับในทางศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นตามที่ผมดูนะครับผมไพ่ใบต่างๆทั้งหมดสิบใบแล้วนี่รู้สึกว่าแนวทางนั้นจะไปในทิศทางเดียวกันกับโหราศาสตร์ไทยเลยนะครับแต่ว่าจะไปในรูปแบบใดนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันหน่อยกันแล้วกันนะครับอย่างไพ่ใบแรกนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งเป็นไพ่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่านี่คือตัวตนและนี่ก็คือชาวราศีเมษนั่นเองนะครับนี่คือไพ่สิบเหรียญถ้าหากว่าเป็นไพ่เหรียญแบบนี้นะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของการเงินทางไพ่ยิปซีนั่นเองนะครับและเมื่อไพ่สิบเหรียญมาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่นะครับบอกได้เลยนะฮะว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับชาวราศีเมษนั่นหมายความว่าการเงินการทองของชาวราศีเมษนั้นจะดีขึ้นเห็นเห็นทุกด้านเลยทีเดียวนะครับผมและที่สำคัญนะครับบางท่านที่มีปัญหาติดขัดเรื่องของการเงินมานานมากๆเลยเนี่ยพอเข้ามาสู่ในช่วงของปลายเดือนเมษายนนั้นท่านจะมีทางออกและที่สำคัญนะครับท่านจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นมีการเงินที่ดีมากขึ้นบางท่านอาจจะมีโชคมีลาภนะครับรับเงินล้านหรือว่าหลายสิบล้านเลยอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันสำหรับความหมายของไพ่สิบเหรียญถือว่าเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆแล้วก็ยังมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีอีกนะครับดังนั้นในช่วงของปลายเดือนเมษายนชาวราศีเมษนะครับผมที่ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายที่ดินเรื่องของการขายบ้านขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์นี่นะครับหรือแม้กระทั่งการลงทุนในตลาดหุ้นในตลาดทุนให้จับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ไว้นะครับจะเป็นผลดีต่อชาวราศีเมษมากๆเลยนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้และไพ่สิบเหรียญนี้ยังหมายถึงว่าชาวราศีเมษบางท่านนี่นะครับอาจจะเกิดมาอยู่บนกองเงินกองทองชีวิตสุขสบายแล้วแต่บางท่านนี่นะครับผมในตอนแรกๆนั้นอาจจะไม่ได้สุขสบายอาจจะไม่ได้มีเงินทองมากมายนะครับแต่พอแต่งงานกันแล้วนี่นะฮะก็หมายความว่ามาสร้างด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเริ่มดีขึ้นและพอมาถึงในช่วงของปลายเดือนเมษายนนั้นจะดีขึ้นมากๆจะดีขึ้นเห็นๆเลยนะครับชาวราศีเมษต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับดังนั้นนะครับชาวราศีเมษในช่วงของปลายเดือนเมษายนนี้ท่านที่เคยติดประกาศขายที่ขายทางติดประกาศขายบ้านขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์จะมีคนติดต่อเข้ามาและจะมีการตกลงกันได้นะครับตัวท่านเองนั้นจะได้จับเงินล้านอย่างแน่นอนเลยนะฮะสำหรับไพ่สิบเหรียญถ้าอยู่ตรงนี้และนอกจากนั้นตัวชาวราศีเมษเองยังมีดวงในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราค่อยติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองของชาวราศีเมษแต่ว่าตอนนี้มาคุยกันถึงเรื่องของการงานก่อนก็แล้วกันนะครับถัดมาที่ใบที่สองนี่คือไพ่เจ็ดไม้เท้าถ้าเป็นไพ่ไม้เท้านี่นะครับนี่คือสัญลักษณ์ของการงานสำหรับไพ่ยิปซีนะครับไพ่เจ็ดไม้เท้านี้หมายถึงการแข่งขันในงานแข่งขันแล้วจะชนะอะไรประมาณนี้และรวมไปถึงท่านที่ทำธุรกิจการค้า หมายความว่าในตรอกซอกซอยหรือว่าในละแวกนั้นมีกิจการหรือว่ามีการค้าการขายแบบที่ท่านขายอยู่นี่ค่อนข้างเยอะท่านก็จะมีกลยุทธ์ในการที่จะเอาชนะคู่แข่งได้นะครับความหมายของไพ่เจ็ดไม้เท้าและนอกจากนั้นนะครับผมไพ่เจ็ดไม้เท้าเนี่ยยังหมายถึงว่าท่านที่ตกงานว่างงานอยู่นี่นะครับชาวราศีเมษให้ลุกขึ้นแล้วก็รีบไปหางานทำนะครับเขาบอกว่าโอกาสมันไม่มีขานะฮะหากว่าอยากได้เราต้องเดินไปหาโอกาสนั้นนะครับผมไม่ใช่ว่าดวงเราจะมีงานทำแล้วเราก็อยู่บ้านเดี๋ยวจะมีคนมาเคาะประตูให้ไปทำงานอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่อย่างแน่นอนเลยทีเดียวอย่างที่ผมบอกนะครับว่าให้ลองดูนะครับว่าที่ใดมีการรับสมัครงานแม้ว่าจะมีคนนะครับผมไปสอบคัดเลือกในครั้งนี้ค่อนข้างเยอะอะไรประมาณนี้แต่ว่าตัวท่านนั้นจะเอาชนะได้นั่นเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงหลายๆท่านที่รอสอบข้าราชการต่างๆนี่ก็มีโอกาสสูงมากนะครับที่ท่านจะสอบติดนั่นเองนะครับผมนี่คือไพ่การงานที่ดีมากๆอีกใบหนึ่งนะครับสำหรับไพ่เจ็ดไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนะครับมาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนี่คือไพ่ The Emperor นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่จักรพรรดิไพ่สูงสุดของผู้ชายชาวราศีเมษนั้นเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างสูงและมีลักษณะของความเป็นผู้นำด้วยนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนั้นชาวราศีเมษทั้งหญิงและชายนี่นะครับจะมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือความอดทนความเข้มแข็งเป็นลักษณะของใจที่ค่อนข้างเข้มแข็งแล้วก็ออกจะนักเลงหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับกล้าได้กล้าเสียอะไรประมาณนี้นี่คือลักษณะของชาวราศีเมษชาวราศีเมษอาจจะเป็นคนที่ไม่โรแมนติกนะฮะเป็นคนที่แข็งแข็งทื่อๆหน่อยอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ The Emperor นี่หมายความว่าการงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นข้าราชการจะดีมากๆเลยนะครับท่านที่ทำงานราชการในช่วงของปลายเดือนเมษายนเนี่ยตัวท่านเองจะได้รับการผลักดันหรือว่าการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับหรือไม่บางท่านนี่นะฮะอาจจะมีการโยกย้ายไปดูแลงานที่มีความสำคัญมากขึ้นแล้วก็ไพ่ The Emperor นี่ยังหมายความว่าชาวราศีเมษมีโอกาสสูงมากที่จะได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติหรือว่ามีโอกาสที่จะไปทำงานกับบริษัทต่างชาติอันนี้จะดีมากเลยนะครับถือว่าถูกโฉลกกับชาวราศีเมษเป็นอย่างมากเลยนะครับและไพ่ The Emperor นี่ยังหมายถึงว่าชาวราศีเมษบางท่านนั้นจะได้ไปต่างประเทศไปศึกษาต่อไปทำงานหรือว่าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ The Emperor จะเป็นในลักษณะแบบนั้นคือติดต่องานกับต่างชาติร่วมงานกับชาวต่างชาติอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับและนอกจากไพ่ The Emperor จะส่งผลดีต่อผู้ที่รับราชการเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจแล้วนะครับท่านที่ทำงานภาคเอกชนนี่ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะตัวท่านเองอาจจะได้รับการโปรโมทขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Emperor และอีกอย่างหนึ่งนะครับชาวราศีเมษที่เล่นการเมืองที่สนใจทางด้านของการเมือง ผมบอกเลยนะครับว่าไพ่ The Emperor เนี่ยเหมาะมากๆนะครับผมกับการเล่นการเมือง ตัวท่านเองนั้นจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากทางด้านของพี่น้องประชาชน ตัวท่านเองมีโอกาสที่จะได้รับการเลือกตั้งนะครับถ้าหากว่าเขามีการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเล่นการเมืองท้องถิ่นนะครับ เล่นการเมืองระดับชาติ บอกได้เลยนะครับว่ามีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโต มีโอกาสที่จะได้เป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงด้วยนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Emperor นี่ดีมากๆสำหรับผู้ที่เล่นการเมืองนะครับ มาที่ไพ่ Ace of Swords กันบ้างนะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีเมษนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้นะครับอดทนค่อนข้างสูง แต่ว่าในช่วงของปลายเดือนเมษายน บางท่านอาจจะเจองานหนักพอสมควรนั่นเองนะครับการงานอาจจะค่อนข้างยุ่งวุ่นวายพอสมควรนะครับแต่อย่าเพิ่งถอดใจอย่าเพิ่งท้อใจนะฮะขอให้สู้ต่อไปอีกนิดเดียวนะครับผมจุดหมายปลายทางนั้นใกล้ถึงเต็มทีแล้ว และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงของปลายเดือนเมษายนนี้อย่างแน่นอน และเมื่อประสบความสำเร็จแล้ว ตัวท่านเองนั้นจะภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก และตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงงานด้านนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ไพ่ Ace of Swords นี่ยังหมายความว่าชาวราศีเมษเป็นคนที่มีหัวใจรักอิสระนั่นเองนะครับผมบางท่านนี้นะครับผมอาจจะถือโอกาสในช่วงนี้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆของตัวเองก็ได้นะครับผมและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงได้ด้วย และไพ่ใบนี้ยังอาจจะหมายถึงว่าชาวราศีเมษบางท่านนั้น อาจจะไปตั้งรกรากนะครับไปทำมาหากินที่ต่างประเทศ โดยการไม่ได้พึ่งใครนะครับผมไปด้วยตัวเองสู้ด้วยลำแข้งของตัวเอง และในวันหนึ่งนะครับตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จสร้างฐานะสร้างครอบครัวเป็นปึกแผ่นมากๆเลยนะครับสำหรับความหมายของไพ่ Ace of Swords นั่นเองนะครับ ขออนุญาตวกมาที่ไพ่ The Hierophant กันอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชเนี่ยก็หมายความว่าชาวราศีเมษนะครับผมที่ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเปิดร้านพวกสังฆภัณฑ์นะครับหรือว่าเปิดแผงพระในการให้เช่าวัตถุมงคลต่างๆนี่จะดีมากเลยนะครับในช่วงของปลายเดือนเมษายนยอดขายจะดีจะมีลูกค้ามาอุดหนุนค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผมความหมายของไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับผมไพ่ใบนี้ก็ยังเกี่ยวข้องกับหลายๆท่านที่ต้องการอยากจะไปศึกษาต่อน้องๆนักเรียนนักศึกษาบางคนนี่นะครับกำลังเตรียมตัวที่จะสอบ Entrance นะฮะจบม หก แล้วจะสอบ Entrance อะไรประมาณนี้ขอให้ตั้งใจนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างที่หวังอย่างแน่นอนส่วนบางท่านนี้นะครับจบปริญญาตรีแล้วก็อยากจะไปต่อระดับปริญญาโทปริญญาเอกอะไรประมาณนี้อาจจะไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัยในประเทศไทยหรือว่าจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศอะไรประมาณนี้หากว่าท่านต้องการอยากจะขอทุนและตอนนี้นะครับผมให้ลองศึกษาดูนะฮะว่าที่ใดนะครับที่เขาเปิดโอกาสให้ทุนกับท่านขอให้ตัวท่านนั้นนะครับผมไปยื่นความจำนงได้เลยนะฮะท่านมีโอกาสนะครับที่จะได้รับการคัดเลือกให้ไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนั่นเองนะครับนี่คือความหมายของไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่ชาวราศีเมษจะต้องระมัดระวังนะครับผมก็คือ ไพ่ The Devil นั่นเองนะฮะไพ่ The Devil นี่หมายถึงความลุ่มหลงความต้องการการอยากได้อยากดีอยากเด่นอยากดังอยากมั่งอยากมีด้วยความอยากเหล่านี้นะครับผมจนบางทีอาจจะทำให้ชาวราศีเมษนั้นทำอะไรในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ต้องนั่นเองนะครับผมอาจจะไปทำในสิ่งที่ผิดต่อกฎหมายอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าไพ่ The Devil เนี่ยเป็นไพ่แห่งความลุ่มหลงนะครับเป็นไพ่เทาๆเป็นไพ่มืดๆธุรกิจเทาๆอย่างเช่นธุรกิจกลางคืนพวกร้านเหล้าผับบาร์คาราโอเกะอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าใช่นะครับรวมไปถึงการเปิดโต๊ะพนันบอลการขายหงขายหวยเถื่อนอะไรประมาณนี้ก็ด้วยเช่นกันนะครับผมเป็นงานที่ผิดต่อกฎหมายนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการลุ่มหลงทางกามารมณ์นั่นเองนะครับผมอาจจะไปยุ่งกับแฟนคนอื่นไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่ในลักษณะของการแบบแอบคบกันนะครับโดยไม่เปิดเผยแบบนี้ก็ได้หรือว่าเป็นไพ่แบบรักซ้อนรักสามเศร้าก็ได้นะครับความหมายของไพ่ใบนี้นั่นก็หมายความว่าในช่วงของปลายเดือนเมษายนนั้นชาวราศีเมษนะครับผมให้ระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ด้วยแล้วก็รวมไปถึงการถูกหลอกถูกโกงบางคนนี่นะครับผมเข้ามาพูดคุยชักชวนท่านให้ไปทำนู่นทำนี่ไปลงทุนนั่นลงทุนนี่แล้วมีผลประโยชน์ดีๆมาล่อนะครับให้ระมัดระวังว่าตัวท่านจะถูกหลอกถูกโกงได้นี่คือความหมายของไพ่ The Devil อยากจะฝากชาวราศีเมษระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ส่วนไพ่ที่เป็นเคราะห์นะครับมีอยู่สามใบหลักๆด้วยกันนะครับก็คือไพ่ Death ไพ่สิบดาบแล้วก็ไพ่ Hanged Man หรือว่าไพ่คนห้อยหัวนั่นเองนะครับ ไพ่สามใบนี้นะฮะให้ชาวราศีเมษระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพร่างกายอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองนะครับคุณผู้หญิงนะฮะสำหรับไพ่ Hanged Man ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกการแท้งลูกนั่นเองนะครับและรวมไปถึงปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบไหลเวียนในร่างกายของคุณผู้หญิงไม่ดีแล้วก็ท่านที่เป็นโรคพวกเบาหวานนะครับแล้วก็รวมไปถึงพวกโรคความดันโลหิตสูงจะต้องระมัดระวังนะครับควรที่จะไปหาหมอแล้วก็ดูแลสุขภาพของท่านให้ดีด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับความหมายของไพ่ The Hanged Man พอๆกับไพ่ Death ด้วยนะครับไพ่ Death นี่ก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพอย่างเช่นไพ่ใบนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมไพ่สิบดาบนี้ก็เป็นเรื่องสุขภาพด้วยเช่นกันและให้ระมัดระวังเรื่องของโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับเป็นโรคที่กำลังค่อนข้างระบาดหนักในตอนนี้นะฮะเพราะว่าผู้ป่วยใหม่ๆในแต่ละวันนี่หลายหมื่นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยเราหลายๆคนนะครับผมได้มีโอกาสไปเยี่ยมญาติพี่น้องอาจจะมีการเฉลิมฉลองกับคนหมู่มากอะไรประมาณนี้ท่านต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับดีที่ว่าชาวราศีเมษนั้นมีไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชไพ่ The Hierophant หรือว่าไพ่พระสังฆราชนี่นะครับจะมีอำนาจนะฮะ ไปกดทั้งด้านของไพ่เคราะห์ทั้งหลายนี่นะครับผมทั้งสามใบเนี่ยให้ส่งผลต่ำลงส่งผลน้อยลงอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ The Hierophant ก็จะมีประโยชน์ในด้านนี้นะครับถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าชาวราศีเมษนั้นอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ก็ไม่ได้มากนักนะครับผมหรือว่าเมื่อทานยาไปหาหมอแล้วอาการก็จะหายดีขึ้นในเร็ววันก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมแต่ว่าก็อย่าประมาทก็แล้วกันเนาะเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพร่างกายนี้นะครับชาวราศีเมษและไพ่ The Hierophant นี่นะครับผมก็ยังบอกชาวราศีเมษว่าขอให้ชาวราศีเมษมีโอกาสทำบุญนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระที่ท่านเคารพนับถือนะครับแล้วก็รวมไปถึงการทำบุญใส่บาตรนะครับการทำสังฆทานการปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยชีวิตสัตว์นะครับการบริจาคเงินสมทบในการที่จะซื้อโลงศพนั่นเองนะครับมอบให้กับทางด้านของมูลนิธิต่างๆถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆหรือแม้กระทั่งการสวดมนต์ไหว้พระและก็การนั่งสมาธินะครับให้จิตสงบเสร็จแล้วก็อุทิศบุญกุศลต่างๆให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับท่านเทพเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวเราเรื่องร้ายๆพวกนี้นะครับผมจะเบาบางจางลงได้นะครับชาวราศีเมษฉะนั้นฝากท่านด้วยนะครับคราวนี้เราจะไปที่เรื่องเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับนอกจากชาวราศีเมษจะมีไพ่สิบเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากแล้วก็เป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากๆแล้วนี่ครับตัวท่านเองยังมีไพ่แปดเหรียญด้วยนะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าตรงนี้ไพ่แปดเหรียญนี่หมายความว่าชาวราศีเมษนะครับที่ลงทุนในตลาดหุ้นในตลาดทุนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลงทุนในหุ้นลงทุนในทองลงทุนในบิตคอยน์ลงทุนในคริปโตหรือว่าลงทุนในการทำมาค้าขายต่างๆยอดขายจะดีมากเลยนะครับถ้าหากว่าท่านทำธุรกิจการค้าการขายต่างๆในช่วงของปลายเดือนเมษายนนี้นะครับรับรองว่าผลกำไรค่อนข้างดีและท่านที่ลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ลงทุนในตลาดต่างๆตามที่ผมบอกมาเมื่อครู่นี้นะครับท่านมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามานั่นเองนะครับและนอกจากนั้นขอฝากชาวราศีเมษอีกสักนิดหนึ่งสำหรับไพ่แปดเหรียญนี้นะครับหากว่าท่านจะลงทุนในหุ้นนะฮะขอให้ท่านนี่นะครับเลือกหุ้นประเภทอสังหาริมทรัพย์นะฮะมีโอกาสที่จะสร้างผลกำไรให้กับท่านเป็นก่อเป็นกำเลยทีเดียวนะครับและนอกจากชาวราศีเมษจะมีโชคจากการค้าการขายการลงทุนในตลาดหุ้นลงทุนในคริปโตบิตคอยน์ลงทุนในทองแล้วนี่นะครับชาวราศีเมษยังมีโชคที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงดวงด้วยนะครับในช่วงของปลายเดือนเมษายนนั้นท่านที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับผมมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่มีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะครับผมฉะนั้นท่านที่ชอบเสี่ยงดวงก็ไม่ควรพลาดก็แล้วกันนะครับในช่วงของปลายเดือนเมษายนนี้แต่ว่าก็อย่าเล่นมากก็แล้วกันนะครับเอาพอหอมปากหอมคอหน่อยก็แล้วกันคราวนี้นะครับเรามาคุยกันถึงเรื่องของความรักของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมมาเริ่มต้นกันที่ไพ่ใบนี้ก็แล้วกันนี่คือไพ่ The Emperor นะครับไพ่ The Emperor นี่หมายความว่าชาวราศีเมษนี่นะครับ คู่ของท่านแฟนของท่านนั้นจะเป็นชาวต่างชาตินั่นเองนะครับความหมายของไพ่ใบนี้หรือไม่นะครับอาจจะเป็นคนที่มีอายุแตกต่างกันก็คือไพ่ The Hierophant นี่นะครับคู่ของท่านนั้นจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าท่านค่อนข้างเยอะคือห้าปีเจ็ดปีสิบปีหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้นั่นเองนะครับและชาวราศีเมษที่เจอคู่ในช่วงของปลายเดือนเมษายนเนี่ยถ้ามีไพ่สิบเหรียญก็หมายความว่าคู่ของท่านนั้นอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีนั่นเองนะครับผมสำหรับความหมายเกี่ยวกับความรักของไพ่ใบนี้ มาที่ไพ่ The Devil กันบ้างนะครับไพ่ The Devil นี่นะฮะถ้าเป็นความรักนั้นมักจะเป็นปัญหาเรื่องรักสามเศร้าปัญหารักซ้อนนั่นเองนะครับผมหรือนอกจากนั้นนะครับความรักของไพ่ The Devil นั้นก็อาจจะเป็นความรักในเรื่องราวของเซ็กนะครับผมก็คือเอาเรื่องของความต้องการทางกามารมณ์นั่นเองนะครับมาเป็นที่ตั้งคือการคบกันในครั้งนี้อาจจะไม่ได้คบกันด้วยใจแต่ว่าคบกันด้วยความอยากนั่นเองนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นความรักในลักษณะแบบนี้อาจจะอยู่ด้วยกันไม่ยืดยาวนั่นเองนะครับเมื่อไหร่เบื่อกันแล้วอาจจะมีการเลิกราต่อกันได้สำหรับความหมายของไพ่ The Devil นั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่สามใบนี่นะฮะไม่ดีอย่างแน่นอนเกี่ยวกับความรักก็คือไพ่ Death ไพ่สิบดาบแล้วก็ไพ่ The Hangman หรือว่าไพ่คนห้อยหัวนี่นะครับไพ่สามใบนี่จะหมายความว่าชาวราศีเมษนะครับผมที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักละหองละแหงกันมานานแล้วมันเหมือนกับเกิดการสะสมมันเหมือนกับฝีอักเสบนะครับฝีของท่านนั้นจะมาแตกในช่วงของปลายเดือนเมษายนนั่นหมายความว่าทั้งสองคนนั้นไม่สามารถที่จะอดทนอยู่ด้วยกันได้แล้วนะครับบางทีบางท่านนี่ปรับความเข้าใจกันมาหลายรอบแล้วแต่ว่ามันไม่ดีขึ้นสักทีนะครับยังมีปัญหาไม่รู้จบไม่รู้สิ้นท่านมีโอกาสที่จะเลิกรากันนะครับผมในช่วงของปลายเดือนเมษาสำหรับคู่รักที่มีปัญหากันมาค่อนข้างเนิ่นนานอยู่แล้วนี่นะครับผมอาจจะจบลงได้ในช่วงของปลายเดือนเมษายนอันนี้ก็เป็นเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของชาวราศีเมษในช่วงระหว่างวันที่สิบหกไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอกราบเชิญชวนชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ